โอเค น่าจะได้ Alternate Tab โอเค อ่ะ มา ของจาก Mihoyo ตอนแรกอ่ะ กูนึกว่ากล่องอ่ะจะประมาณคล้ายๆเท่านี้ แต่ใหญ่กว่านิดนึง อันนี้มาสักกล่องเบอเริ่มเลย โอ้โห ดูห่อมาซะดีเลย ตัดไปตัดมาตัดโดนนิ้วตัวเอง มานั่งแกะของ อ่า รอมาตั้งหนึ่งปีกว่าจะส่งมาถึง มาแล้วกล่องขนม ของว่างของ Honkai ฉลองครบรอบสี่ปี อ่า มีโมเดลกระดาษด้วย อืมฮึ Mihoyo รู้ว่าข้างในเป็นขนมอย่างเดียว มา กินไหมโด อ่า แกะแกะแกะ ทึบ โอ้แน่นจังวะ โอ้แน่นมาก โอ้โห กล่องแน่นจัด รู้เลยวางทับกันมา เอ้ย ขนส่งน่าจะวางทับกันมา ชึบ อ่า เปิดมา ปึ๊บ โอ้โห ขนมเพียบ ชึบ อ่า ขนมกินแมโด ชึบ เท่าแก่ แล้วก็นี่ สติกเกอร์ เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ อันนี้น่าสน โปสการ์ดปะ นี่ อ๋อ เป็นโปสการ์ด แล้วข้างหลังก็มีเขียนว่า ถึงกัปตัน เราคงไม่อาจต่อสู้กับ Honkai ได้ถึง สี่ ปี หากไม่มีความร่วมมือจากคุณ ในช่วงเวลามากกว่า หนึ่งพัน วันก่อน ผู้คนเข้ามา เข้ามาแล้วก็ผ่านไป ขอขอบคุณที่ยังคงอยู่กับเรา เรื่องราวของ Honkai จะยังคงดำเนินต่อไป ได้โปรดร่วมต่อสู้ไปพร้อมกับเราต่อไป คุณยังสามารถจบเรื่องราวในแบบของคุณเองได้ มาร่วมสู้กับ มาร่วมสู้เพื่อสิ่งสวยงามทั้งหมดบนโลกใบนี้กันเถอะ จากทีมงาน Honkai Impact นี่ แล้วก็ของชิ้นสุดท้าย มาแล้ว อ่า อันนี้คืออะไรวะ แกะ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  โอ้โห เสียงรถเต็มที่เลยโด น่าจะเข้าไมค์เต็มๆเลย เปิดเปิดเปิด อื้อหือ ทำใจรอไม่ไหวแล้ว รอมาสี่ปี ชึบ อ่า อันนี้น่าจะเป็น อะคริลิก stand อะคริลิกของเคียน่า อ่า อันนี้ฐาน อันนี้พื้น ชึบ นี่ โอ้โห ยังสวย นี่ <laughs> ก็น่าจะแค่นี้แหละมั้ง สี่ปี อันเนี้ย เผื่อเห็นไม่ชัด ฉลองครบรอบ สี่ ปี ไป จบคลิป แค่นี้แหละ <laughs> เมาหาย